คลิปนี้มาดูการโน้มกิ่งพุทราอีกแบบหนึ่งของสวนนี้อยู่ระหว่างเส้นทางบ้านโพนไปอำเภอคำม่วง สวนนี้ดอกพุทราก็กำลังออกดอกบานสะพรั่งเต็มต้นพุทราเลยค่ะ ช่วงนี้พุทราแต่ละสวนก็จะออกดอกแบบนี้ เป็นช่วงระหว่างพุทราผสมเกสร ส่วนใหญ่ก็จะใช้วิธีแบบธรรมชาติ ก็คือปล่อยให้แมลงบินผสมเกสรเองตามธรรมชาติ ช่วงนี้ที่กิ่งพุทราชี้ขึ้นไปสูงๆชาวสวนแต่ละสวนเขาก็จะโน้มกิ่งพุทราอย่างสวนนี้ที่เรากำลังชมอยู่ เขาก็จะใช้ขวดน้ำเปล่าในการโน้มกิ่งพุทราแล้วก็ใช้เชือกฟางมัดห้อยไว้แบบนี้เพื่อที่จะถ่วงกิ่งพุทราไม่ให้ชี้ขึ้นไปข้างบน บางสวนก็จะใช้เชือกนะคะ ใช้เชือกแบบมัดกิ่งพุทราแล้วก็ใช้มัดไว้กับเสาเหล็กอีกทีหนึ่งส่วนบางสวนก็จะใช้ขวดน้ำแล้วก็ใส่น้ำมัดเชือกฟางห้อยไว้แบบนี้ หรือไม่ก็ใช้ท่อนไม้นะคะ มัดห้อยไว้ด้วย ก็จะใช้ได้หลายแบบนะคะ แล้วแต่แต่ละสวนจะสะดวกที่จะทำเลย มีเพื่อนๆสอบถามมาว่าพุทราออกดอกช่วงนี้แล้วจะได้เก็บผลผลิตช่วงเดือนไหน ถ้าพุทราออกดอกประมาณนี้นะคะ ก็จะได้เก็บผลผลิตช่วงประมาณปลายปีนะคะ ก็คือตรงกับช่วงเดือนธันวาคม